อัปเดตของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบเร็วๆนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ประมาณนั้น อ่ะ โอเคเอาตั้งแต่ยี่สิบมาเลยก็ได้กลมๆ <coughs> ลองสิบเก้าดู น่าจะเหมือนกัน โอเค ของที่ผ่านมาก็คือได้ไป เก้าจุด เจ็ดสาม เหรียญประมาณนั้น ออเดอร์อยู่ที่เท่านี้ ตอนนี้ไม้เปิดที่ <coughs> ของสัปดาห์ที่แล้วจะเป็นเริ่มขยับมาเป็น ศูนย์จุดสองสี่ แล้วนะครับ หลอต ศูนย์จุดสองสี่ หลอต นี่มีออเดอร์ค้างอยู่ตามนี้ balance ของเราอยู่ที่แปด เก้าหมื่นแปด เอ้ย เก้าหมื่นหก เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ก็ประมาณ เก้าร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญนั่นแหละฮะ เพราะว่า หนึ่งร้อย เซนเท่ากับ หนึ่ง ดอล ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกราฟ อ่า มา เอฟ เอ็กซ์ Book แล้วกัน สัปดาห์ที่ผ่านมาได้น้อยหน่อยค่อนข้างน้อยหน่อยเพราะว่า เอ่อมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่แล้วครับเขาก็จะ ตลาดจะไม่ค่อยคึกคักมากเท่าไหร่ ไม่มีอะไรแปลกอ๋ออันนี้เป็นของพอร์ตเก่านะครับ เราไปดูพอร์ตอื่นเพราะว่าผมเปิดไป สองสาม ตัว โอเค เค เจ Invest เปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ ก็ตามนี้ balance ก็ใกล้เคียงกับที่เราว่าเห็นไปเมื่อกี้ฮะ later ไป เก้า เก้าหกห้า ประมาณนั้น นี่มันอัปเดตเมื่อไหร่เอ่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง โอเค เทรนด์มันก็ประมาณนี้ฮะ ก็ยังขึ้นขึ้นเรื่อยๆอยู่ ก็ยังได้เรื่อยๆ this week ถ้าคำนวณมันก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เหรียญ ไอ้ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่นี่มันจะคำนวณจากเงินเราที่ แปดหมื่น นะครับ โอเค เฉพาะเดือนนี้ก็ได้ไปประมาณ ห้า ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆของสัปดาห์นี้ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ แปด แปดถึงเก้าละ ผมไม่แน่ใจ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูซิว่า อ่า สำหรับรอบสัปดาห์หน้า ก็คงจะยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็คงจะเล่นค่าทองไปเรื่อยครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงสิ้นปีด้วย มันไม่ค่อยมีอะไรขยับมากมายอยู่แล้ว ของยูโรก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเล่นสำหรับผมนะ ก็เล่นได้นิดๆหน่อยๆ ถ้ามันอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม กว่าเนี่ย ก็จะเซลได้เรื่อยๆ แต่ถ้ามันลงมา หนึ่งจุดสอง แล้วผมก็จะไม่สนใจละ โอเค สำหรับสัปดาห์นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ โอเค เจอกันใหม่ที่หน้าครับผม